สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกับบ่าวเหลิมเช่นเคยนะครับ บ่าวเหลิมจะมาให้ความรู้ หลังจากที่บ่าวเหลิมไปสนทนากลางวงเล่า แล้วมีชาวบ้านสอบถามบ่าวเหลิมจากการได้ดูคลิปที่แล้วนะครับว่า ถ้าเขาเกิดอุบัติเหตุ รถชนกัน แล้วมีทรัพย์สินเสียหาย หรือว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บเลวร้ายสุดๆ ก็คือมีผู้เสียชีวิต เขาต้องทำยังไงหลังจากเกิดเหตุ อันดับที่ 1 นะครับ โทรแจ้งเจ้าพนักงานตำรวจ อันนี้ตามกฎหมายเลยนะครับ พรบจราจรทางบก ถ้าบ่าวเหลิมจำไม่ผิดนะครับ มาตรา 78 ก็คือคู่กรณีก็คือเรานี่แหละครับ ถ้าเราเจ็บไม่สามารถโทรแจ้งได้ก็ต้องเป็นคู่กรณีของเราอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่เจ็บก็เป็นหน้าที่ของเราตามกฎหมายที่ต้องโทรแจ้งเจ้าพนักงานตำรวจ เพื่อที่เจ้าพนักงานตำรวจจะได้ประสานไปที่โรงพยาบาลหรือว่ากู้ภัยเพื่อช่วยเหลือผู้ที่เขาได้รับบาดเจ็บ ถ้าเลวร้ายไปกว่านั้นมีผู้เสียชีวิต เราโทรแจ้งเจ้าพนักงานตำรวจตามมาตรา 78 แล้ว เจ้าพนักงานตำรวจเขาก็จะได้ประสานไปที่โรงพยาบาล ประสานไปยังแพทย์เวรเพื่อออกชันสูตรพลิกศพผู้ที่เสียชีวิตบริเวณที่เกิดเหตุ รถก็ห้ามเคลื่อน ศพก็ห้ามเคลื่อน รอแพทย์ รอพนักงานสอบสวนหรือว่าร้อยเวร 30 ตรวจชันสูตรพลิกศพ ตรวจที่เกิดเหตุ ถ่ายภาพรถ ภาพที่เกิดเหตุ นี่คือหลังเกิดเหตุเป็นหน้าที่ตามกฎหมาย เป็นหน้าที่ตามหลักมนุษยธรรม วันนี้บ่าวเหลิมมาให้ความรู้แบบง่ายๆเลย คือหลังเกิดเหตุไม่ว่าจะมีแค่ทรัพย์สินเสียหาย มีผู้ได้รับบาดเจ็บ มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงสาหัส มีผู้ได้รับบาดเจ็บ หรือว่าถึงแก่ความตาย เรามีหน้าที่ต้องโทรศัพท์แจ้งเจ้าพนักงานตำรวจตามกฎหมายพรบจราจรทางบก ตามหลักมนุษยธรรม ห้ามหลบหนีเป็นอันขาด อยู่ที่เกิดเหตุโทรศัพท์แจ้งเจ้าพนักงานตำรวจ แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย ตามหลักกฎหมายและตามหลักมนุษยธรรม โอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ คลิปหน้าบ่าวเหลิมจะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า พี่ชอบแบบนี้แหละเหลิม มักบอ